วันนี้บ้าน jum สตอรี่จะพามาชมบรรยากาศตอนเย็นบ้านนอกนะคะ นี่จะเป็นดอกไม้สวยๆ อากาศบ้านนอกก็ดีนะคะ สดชื่น อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วจะมีเรือแล่เรือแล่มาจอดอยู่คอยรับแร่นะคะ ที่นู่น เรือแร่ อันนี้ก็จะเป็นเขื่อน เป็นกระไดลงไปนะคะ ตอนนี้เด็กมีเด็กสองคนนะคะกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ อันนี้เรือลอยข่ายค่ะ เรือลอยข่าย อันนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะอันนี้จะเป็นเขื่อนฝั่งขนูน อันนี้จะเป็นเขื่อนหน้าบ้าน ดอกไม้สวยๆยามเย็น พระอาทิตย์จะตกดิน อันนี้ก็จะเป็นริมเขื่อน ยาวประมาณโลหนึ่งน่าจะได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิ นี่ก็จะมีบ้าน นี่ก็จะพาเดินดูเขื่อนนะคะ ริมเขื่อน ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้ชมบรรยากาศแม่น้ำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แม่น้ำเจ้าพระยา อันนู้นบ้านที่อยู่อยู่ในน้ำจะเป็นที่เลี้ยงปลานะคะ ก็มีกระชังปลาเลี้ยงปลาทับทิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำยาวไปถึงอ่างทองไปถึงเรื่อยเลยค่ะ ไกลค่ะ แม่น้ำสายนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มันบ้านต้นมะขามตาย จะเป็นทางเข้าบ้าน นี่ก็จะเป็นบ้านบรรยากาศยามเย็น อันนี้ก็จะเป็นเขื่อน ดอกไม้สีสดใส นู่นนะคะจะเป็นเขื่อน เรือแร่มาคอยรับแร่ จะเป็นท่าแร่ นี่จะเป็นเรือลอยขายของชาวบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ลอยไม่ได้ค่ะ เข้าน้ำแดง ประมงจับ บรรยากาศบ้านๆ
เขายายแจ๊ อ่ะต่อ ยายว่า
นี่เป็นกระชังเลี้ยงปลาดุก คงไม่มีปลาแล้วแหละ ลมฝนมาวันนั้น กระชังมันจะทะลุเกี่ยวกับก้อนหินหรือเปล่า ขาดปลาหายหมด เขื่อนฝั่งขนุนก็เพิ่งจะทำเสร็จนะคะ ดินมันพังเวลาเรือแร่วิ่งตีดินพัง ต้องทำเขื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวดินเซาะถึงบ้านนะคะ เลยต้องทำเขื่อน กันดินพัง เพราะแม่น้ำสายนี้จะเป็นเรือแร่เรือทรายเรือข้าวสารวิ่งทางน้ำอะค่ะ ไปตรงหัวโค้งนู้นก็จะเป็นท่าข้าวสาร โรงข้าวสารจะมีเรือรับ อันนี้จะเป็นท่าแร่นะคะ แล้วช่วงโค้งนู้นจะเป็นท่าทราย จะมีท่าทรายค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต่อไปเผื่อมีคลิปข้างหน้าก็ได้มีการรับชมค่ะ